แพรวพราวแสงทองฟาดกลับค่ะหลังถูกหนุ่มขี้เมาชี้หน้าด่ากลางเวทีค่ะ งานนี้เจ้าตัวบอกว่าขนาดพ่อแม่ยังไม่เคยด่าตนแบบนี้เลยค่ะทำเอาหมอลำสาวแพรวพราวแสงทองถึงกับเดือดกลางเวทีแสดงโชว์เลยทีเดียวค่ะ เมื่อมีหนุ่มเมาคนหนึ่งค่ะ เดินมาด้านหน้าเวที พยายามส่งโทรศัพท์มือถือให้แพรวพราวถ่ายรูป แต่เธอไม่ถ่ายให้ค่ะ หนุ่มคนนี้เลยชี้หน้าด่าแรงค่ะ จนแพรวพราวถึงขั้นสวนกลับทันทีพร้อมพูดออกไมค์ว่า เป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าทำไมด่าผู้หญิงแบบนี้ ฝากเจ้าหน้าที่ดูแลพร้อมกับบอกว่าเอาค่าบัตรคืนไหมเดี๋ยวคืนให้ค่ะโดยผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งค่ะ ได้มีการออกมาเผยคลิปวิดีโอดังกล่าวค่ะ ลงในโซเชียล พร้อมเขียนข้อความแคปชั่นไว้ค่ะว่า บอกให้เกียรติศิลปินด่าศิลปินพร้อมเอาให้มันหนักๆโลดแม่ศูนย์แทนค่ะ หลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงทางโซเชียลค่ะ ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยค่ะว่า ถูกใจกับการฟาดกลับในครั้งนี้ของแพรวพราวมาก ถูกใจมากๆนั่นเองค่ะ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยส่งกำลังใจให้กับสาวแพรวพราวด้วย ซึ่งภายในคลิปค่ะ จะเห็นว่าแพรวพราวกำลังเคลียร์กับหนุ่มเมารายนี้อยู่หน้าเวทีค่ะ โดยมีคลิปสนทนาประมาณว่า ว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้ชี้หน้าด่ากูแล้วบอกว่าอีจุดๆๆกูบอกให้ถ่ายรูปทำไมไม่ถ่ายให้กู เป็นลูกผู้ชายไหม ด่าผู้หญิงแบบนี้เชิญค่ะ เอาไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กูคืนให้ จากนั้นค่ะ ผู้คนที่มารอดูคอนเสิร์ตด้านหน้าเวทีค่ะ ก็ได้โห่ร้องไล่หลังไปค่ะ จนชายคนนี้ค่ะ เดินออกไปเลยค่ะ และตบท้ายด้วยแพรวพราวค่ะ บอกว่าพ่อแม่ยังไม่เคยด่าตนแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ
ว่าอะไรนะคะเมื่อกี้ ชี้หน้ากูแล้วบอกว่าอีกูบอกให้ถ่ายรูปไม่ถ่ายให้กู เป็นลูกผู้ชายไหมคะด่าผู้หญิงแบบนี้ ฮะ เชิญค่ะ เอาคืนไหมร้อยเจ็ดสิบกูคืนให้มึง
เออ
ฮะ เจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะคะ ก็แม่กูยังไม่เคยด่ากูจะเทียเด้อ
เออ
เย็ดแม่มึง
ขอเสียงหน่อยค่ะ
อ้าว
เออ
ต่อมาค่ะ แพรวพราวค่ะ ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวค่ะโพสต์เอาไว้ว่าจากเหตุการณ์ที่แพรวพราวเดือดสวนกลับคนชี้หน้าด่าว่าอีจุดๆๆกูบอกว่าให้มึงถ่ายรูปให้กู ขอบคุณทุกสำนักข่าวที่โทรมาสัมภาษณ์และขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บางคอมเมนต์มีดราม่าก็ลองให้คนมาด่ามึงว่าอีจุดๆดูบ้างสิ อย่าโลกสวย นี่ก็เป็นการชี้แจงแล้วก็การออกมาโพสต์ Facebook เคลื่อนไหวจากแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ สาวแพรวพราวก็ได้มีการออกมาอัปเดต แล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีแฟนคลับหลายคนเลยที่เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวแพรวพราวสำหรับเรื่องที่เธอเจอนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวของสาวแพรวพราวออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ